สวัสดีค่ะเพื่อนๆจินมาแล้วนะคะ วันนี้จินจะมาคุยในหัวข้อที่ว่าผู้ชาย4ประเภทที่ควรเลือกคบ คบไปชีวิตไม่มีทางเจริญนะคะเขาบอกว่าเคล็ดลับที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีเลยแหละ นั่นก็คือการมองผู้ชาย มอง ลักษณะนิสัยแต่หลัก คือ4ประเภทนี้ ถ้าเจอผู้ชายแบบที่กล่าวมาเมื่อไหร่รีบถอยห่างเลย ถ้าไม่อยากมานั่งเสียใจทีหลังนะคะ เขาบอกว่า 1 ไม่วางแผนอนาคต ผู้หญิงเราการจะคบกับใครสักคนก็คงจะต้องวาดฝันว่าอยากจะคบไปนานๆ บางคนคิดไกลถึงเรื่องแต่งงานสร้างครอบครัว แต่ถ้าผู้ชายที่คุณคบอยู่เป็นคนที่ไม่รู้จักการวางแผนอนาคต ใช้ชีวิตแบบอยู่ไปวันๆ ไม่มีการวางแผนเรื่องเงิน เรื่องความมั่นคงในชีวิต คุณจะไว้ใจให้เขาเป็นหัวหน้าครอบครัวได้อย่างไร ผู้ชายแบบนี้อย่าเสียเวลาคบเลยค่ะนะคะ 2 คบเพื่อหวังผลประโยชน์ อย่าเสียเวลาคบกับผู้ชายที่คบ คุณเพียงเพื่อต้องการผลประโยชน์จากคุณ ไม่ว่าจะเรื่องเงินเรื่องธุรกิจ หรืออะไรก็ตาม คนแบบนี้คือคนเห็นแก่ตัว คิดหวังจะปอกลอก เขาอาจไม่เคยรักคุณจริงเลยก็ได้ แล้วคุณจะเสียเวลาคบต่อไปทำไมล่ะนะคะ 3 ไม่ให้เกียรติผู้หญิง ผู้ชายที่มองว่าผู้หญิงเป็นเพียงเครื่องรองรับอารมณ์ ไม่ว่าเขาจะรู้สึกอะไร มา คุณต้องเป็นที่ระบายตลอดนะคะ ทั้งอารมณ์ทางเพศ ทั้งอารมณ์โกรธ หรืออะไรก็ตามที่คุณไม่จำเป็นต้องทน ผู้ชายดีๆ เขาไม่ทำกับผู้หญิงที่ขึ้นชื่อว่าคนรักแบบนี้หรอกนะคะ 4 ไม่รู้จักพอ สำหรับคนไม่รู้จักพอต่อให้คุณแสนดีขนาดไหน เขาก็พร้อมจะหักหลังคุณได้เสมอ โดยไม่แคร์ว่าคุณจะรู้สึกอย่างไร ช่วงแรกคุณอาจรู้สึกท้าทาย อยากสยบผู้ชายเจ้าชู้ แต่ระวังนะคะ จะทุกข์จนหาทางออกไม่เจอ รีบถอนตัว นะคะ รีบถอนตัวออกจาก มาเอาเขามาก่อนที่จะสายไปกว่านี้นะคะ ก็จริงนะคะ จินก็ว่าคือถ้า เราเจอคนใน4ข้อนี้ที่จินกล่าวมานี้นะคะ เพื่อนๆรีบไถออกมาเลยนะคะ อย่าถลำไปนะคะ เพราะบางครั้งเนี่ยนะคะ เราถลำไปลึกแล้ว หรืออะไรแล้วเนี่ยนะคะ มันจะเป็นผลเสียจากเรานะคะ ยังไงจินก็ฝากเพื่อนๆลองเอาไปคิดและสังเกตกันดูนะคะ ว่าเราเนี่ยนะคะยังมีการคบกับ บุคคลในลักษณะ4ข้อนี้บ้างหรือเปล่านะคะ ยังไงจินก็นะคะฝาก เอาไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ